แนะนำตัวหน่อยมา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอันนี้ร้านเจ๊แมวซีฟู้ดเขาบอกว่าหาดแม่ลำพึงถ้ามาถึงอำเภอหมาแงนแต่ว่าเขาจะมีปลัดขิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่ลูกชาย และลูกสาว <laughs> อายุ13นะเป็นลูกสาวของแม่เจ๊แมวซีฟู้ดแล้ววันนี้น่ารักมาช่วยแม่เสิร์ฟเลยน่ารักมากช่วยทุกวันหรือเปล่า มองกล้องแก นะ เปิดเทอมก็ไปเรียนตอนนี้เรียนชั้นอะไรละ
ม.1
ม.1 นะคะนางเป็นลูกสาวค่ะ <laughs> นะแล้วอยากจะไปประกวดเวทีของแม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์สไงแต่ตอนนี้เขา พี่นวัดไปแล้วก็เป็นเวทีประกวด LGBTQ ไงเธอต้องไปประกวดนะ รู้สึกว่าเขากำหนดอายุ18บ้างพอ18ก็คือไปประกวดคือความจำฉันเสื่อมแต่ที่เข้า Google Search เนี่ย เวทีอะไรวะกูจำไม่ได้เนี่ยต้องไปประกวดเข้าใจไหมจ๊ะ เอาช่วยบอกร้านหน่อยสิขายของหน่อยสิว่าถ้าคนอยากมากินร้านเจ๊แมวซีฟู้ดหาดแม่รำพึงที่มีปลาขิกใหญ่ๆอยู่หน้าร้านเนี่ยนี่จานนี้เท่าไหร่แนะนำเลยโอ้ยลุกลำบาก
อันนี้ปลากระพง380
380ตัวเท่านี้เนี่ยปลาพงยักษ์แล้วน้ำจิ้มเขาแซ่บแม่เลยให้กินจานนี้ใช่ไหมลูก
เป็นหมึก ใช่
เนี่ยมาเลยนะคะเปิดกี่โมงกี่โมงบอกเร็วลูก
เปิด8 โมงถึง3 ทุ่ม
อยู่ตรงไหน
หาดแม่รำพึงค่ะช่วง
บอกเบอร์โทร
0918712484
แล้วก็เพจอะไรนะมีเพจด้วยนี่แม่ ชื่อเพจอะไรบอกคุณผู้ชมเผื่อเขาเข้าไปดู
ร้านเจ๊แมวซีฟู้ดหาดแม่รำพึงค่ะพิมพ์ลงไปใน TikTok หรือช่องทางเฟซก็ได้
แล้วมีไลน์ไหมเผื่อบางคนเขาแบบ โทรมาเรารับไม่ทันจะติดต่อทางไลน์มาจองโต๊ะจองอะไรเนี่ยบอกคุณผู้ชม
มีค่ะพิมพ์ ID ไลน์หรือเบอร์โทรไลน์ 0918712484 ได้เลย
คนมานั่งอย่างนี้คิดเท่าไหร่ สมมติว่าเรามากินอาหารต้องเสียตังค่านั่งไหม
ถ้าสมมุติว่าสั่งอาหารไม่ถึงพันเสียค่าโต๊ะ250หรือตามจำนวนคนค่ะถ้าสั่งเกินพันเราไม่คิดค่าโต๊ะค่ะ
อ๋อ คนมานั่งเนี่ยสมมติว่ามันนั่งแค่สองคนอ่ะ
ก็คิดแค่200
ถ้าไม่ได้ซื้อของกินใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ได้สั่ง
อุ้ยอะไรไปแล้ว
อุ้ยอร่อยมาก
อันนี้เอาไว้ทุบกล้าปู
ทุบไปฉันเถอะ เธอทุบให้ฉันเดี๋ยวฉันติดเธอไปตั้ง200แล้วฉันจะไม่ service ฉันเหรอทุบให้ฉันเลย
ได้ค่ะ
บอกคุณผู้ชมบอกว่ามากินได้ที่อีกครั้งหนึ่งบางคนฟังไม่ทันเสียงดังๆ
มากินได้ที่ร้านเจ๊แมวซีฟู้ดหาดแม่รำพึงค่ะมีจุดเด่นเป็นปลัดขิกค่ะใหญ่มากหน้าร้านจะมีปลัดขิกอยู่แบบ
ทุบแต่ทุบ แม่ทำไม่เป็น เขาบอกว่าช่องสามมาถ่ายทำด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่มันมีน้ำมันตรงเนี้ยแล้วช่องสามมาถ่ายบอกว่าเนี่ยร้านเนี่ย มีชื่อร้านไหม
เจ๊แมวซีฟู้ด
เจ๊แมวซีฟู้ดแล้วมีประหลัดขิกใหญ่ๆอยู่ที่กลางหาดเลย แม่ลำพึงซีฟู้ดเอ๊ะใช่ไหม
ใช่
เจ๊แม
เจ๊แมว
วซีฟู้ดอยู่หาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองเปิด8 โมงถึง3 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
มาได้เลยนะคะนี่ลูกสาวเจ๊แมว
เนี่ย
อ่ะ
ถือโชว์หน่อย
แกเซ่ฉันจะ กูติ๊บมึงไปได้200ต้องบริการฉันสิ นี่จะกินให้คุณผู้ชมแกให้หมด
อันนี้สดๆเลยค่ะ
อันนี้สดๆเอามาจากทะเลเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย โอ้โห หวานมาก สุดยอดเลยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
กั้งค่ะเป็นกั้งกระดาน
แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย
พอดมาแกะเร็ว
หรือแกะปูแกะก้างเพราะฉันไลฟ์สดมันจะได้เร็วเดี๋ยวคนหนีหมด คนมันจะมีสมาธิดูแค่ไม่เกิน3 นาทีน่ะ
นี่ครับเอาก็มันมาครับ
อาจารย์มา วางเลยลูก อร่อยชิบหายเลยคุณผู้ชม
นี่ค่ะเนื้อร่อนๆเลย
โอ้โห
แกะมาวางมาลูกตรงนี้ สุดยอดแกะให้หมด โอ้โหคุณผู้ชมมานี่เลย มีไข่ด้วยอ่ะ
นี่ค่ะหอยอันนี้ก็หอยเป็นนะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรลูกเนี่ย
อันนี้กั้งกระดานค่ะ
กั้งกระดานค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอร่อยมาก
อาเจ๊ ตอนนี้เก็บตังค์
จากสิ่ง
เนี่ยแล้วหอยนี่แกะยังไงแกะมาแล้วเขาเรียกหอยอะไรลูก
นี่กินได้ หอยหวานค่ะ
หอยหวานเนี่ยโอ้โหสุดยอด
อืม
เอากระดาษมาให้หน่อย
ชิมนั้นสิมะ
ฮะ
ชิมนั้นเนี่ย
ชิมให้หนูชิม
แม่ชิม
ชิมแล้วเมื่อกี้เอามาชิมแล้ว
ไม่ยัง
แกะมาอีกแกะมาให้หมดแล้ว
พอแกะเร็วพอแกะเร็ว
เดี๋ยวแม่ให้ติ๊บเพราะว่าคนดูเดี๋ยวหนีหมด
อันนี้มีไข่ด้วยนะคะ
กินยังไงแกะมา
แกะแล้วแกะแล้ว
เขาแกะมาแล้วใช่ไหมหรือไง
ใช่อันนี้แกะแล้วใช้ส้อมจิ้มมันหลุดเลยค่ะเพราะมันยังสดๆ
เขาบอกว่าใครอ่ะ
ฮะ ตอนนี้ลูกเจ๊แมวนี่หลานเจ๊แมว นางบอกว่านางเป็นลูกสาว ไข่นี่กินยังไงลูก
อันนี้ใช้ส้อมจิ้มแล้วกินได้เลยค่ะจิ้มแล้วกินเลย
แกะมาเป็น
ไม่ใช่
แกะให้คุณผู้ชมเขาดู เขาจะได้มากินขายยังไงไอ้กั้งกระดานเนี่ย
มันเป็นบางช่วงห้องถามว่าอาเจ๊
ขายเป็นโลหรือว่าเป็นอะไร
เป็นโลค่ะสั่งครึ่งโลก็ได้ค่ะ
โลละกี่บาทบอกไปเลยผู้ช่วยลดนะ
อาเจ๊
พอเร็วพอเร็วพอไป
อาเจ๊กั้งขายเท่าไหร่
เนี่ยฉันลำบากมากเลยเนี่ย <laughs> อ่ะอันนี้นางอุตส่าห์มาแกะกั้งเลยให้ติ๊บไป100เป็นเงินไปทำให้มันเป็น100 ล้านนะเรียกเงินขวัญถุง เข้าใจป่ะเงินอวยพรเงินขวัญถุง
หนูนั่งเลยนั่งก็ได้ นั่งตรงนั้นก็ได้
ฮะ ให้แม่กินก่อนใช่ไหม โอ้ยกูลุกลำบากมากเลย
คุณแจ๊คเก็บตังค์
อ่ะ
ทำไมไม่บอกแม่ครัว
กำลังคิดอยู่ใช่ไหม โอ้ยปลากระพงเขาอร่อยมากคุณผู้ชมและตัวใหญ่มาก380แล้วมะม่วงเขาเนี่ยอร่อยมากไม่เละเลย
ปลากระพงร้านเรารับประกันค่ะเป็นปลาเป็นแน่นอน
อร่อยมากเลยคุณผู้ชม สดมากๆ แล้วเนี่ยอร่อยมากเลย
อันนี้ นี่น่าจะเป็นคนยำเอง
มะม่วงอะไร
เป็นมะม่วงแก้ว บางช่วง
เธอเป็นคนยำด้วยเหรอ ไอเด็กคนนี้นะ
อ้าวเหรอ
หนูยำครับ
โอ้ยทำไมมันเก่งแบบเนี้ย โอ้โห
โอ้โห
เด็กอัจฉริยะ โคตรอร่อยเลยอ่ะ โอ้โห หอย คือเอา ลูกลำบากเอาหอยมา จะกินให้คุณผู้ชมดูไงฉันลุกไม่ได้ไงปีนี้ฉัน67แล้วไง
เอาปูมา
ไปกู
สวย
เอามาตั้งนี้ เอาน้ำจิ้มส่งมา เดี๋ยว service ฉันหน่อย ฉันอุตส่าห์ติปไป100แล้ว ตอนนี้หอยอะไรมันหนึบอร่อยมาก
ไฟหวานครับ
หอยหวาน
หอยหวาน เนี่ยคุณผู้ชมมาเลย โอ้โหสุดยอดเลยนะเจ๊บอกคุณผู้ชมอีกทีเลยเจ๊แมว
ซีฟู้ดหาดแม่รำพึงค่ะ
กลางหาด
ใช่ช่วงกลางหาด
หน้าร้านมี
ปลัดขิกค่ะ
เป็นของเราจะมี <coughs> สดๆจากทะเลมาเลย
ใช่
<coughs> อันนี้เท่าไหร่คนเขาจะได้กล้ามากินเขากลัว
ปลากระพง380ค่ะ
ปลาหมึกย่าง250 ส้มตำ80แต่ไอ้พวกนี้ชั่งตามน้ำหนัก
ใช่ ใช่
นึ่งใช่ไหม จะให้หมดเลยเธอ นางลืมเมื่อยแล้วเว้ย คือมันหวานจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ คือปูหวานมากอ่ะคุณผู้ชมหวานมากมากเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกนึ่งใช่ไหม
ใช่ปูนึ่งค่ะ บางช่วงก็จะมีเป็นปูนึ่งหิมะแต่ช่วงนั้นหมด
อันนี้คือเขาจับจากทะเลมาแล้วก็มาขายเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอด
จะมีเรือประมงออกค่ะ
ฮะ
มีเรือประมงออก
นี่ไงเป็นเชียงปูคุณผู้ชม หวานมากเลยเธออร่อยมากเลย
โหนี่พ่อครัวนะเนี่ย
เพราะมันคนยำยำอร่อยด้วย โอ้โหไม่ได้เก่งงี้วะหล่อก็หล่ออัจฉริยะอีก ช่วยพ่อแม่ทำงานอีกน่ารักที่หายเลย โตขึ้นจะต้องรวยเป็นหมื่นล้านนะทั้งคู่เลยนะ ปกติช่วยแบบนี้หรือเปล่า
ช่วยครับ
อร่อยมาก ทำไมอายุ10 ขวบไม่เล่นเกมอะไรถึงมาช่วยอะไรปะเด็กสมัยนี้มันไม่ยอมทำงานทำไมหนูยอมลูก
หนูเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์
ตอนนี้เก็บได้เท่าไหร่
1,000
จะซื้อไอโฟนเหรอ
ไม่ใช่ครับ ซื้อโทรศัพท์
แบบเครื่องเท่าไหร่
2-3 พันค่ะ
อ๋อเมื่อกี้แม่ให้ไป200แล้วเนาะ แล้วนี่เก็บตังค์ได้เท่าไหร่เป็นลูกอ่ะ
ช่วงนี้ เงินไหลหมดเลยไม่ค่อยได้เก็บครับ
เงินไปไหน
เงินส่วนมากไปซื้อของกิน
กินหมดเลยเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวพูดขาดเดี๋ยวพูดชัดเอายังไงกันแน่ แกะไงแล้วแกะหอยหวานให้แม่
เออมันจะมีตัวอยู่ข้างในใช้ ไม้จิ้ม
บางอันมันปิดอยู่อ่ะ ปิดอยู่คือกินไม่ได้
กินได้ครับ
เออ
เดี๋ยวหนูแกะให้แม่
ต้องแงะนิดนึง
นี่เด็กคนนี้มันเก่งนะ เก่งมากเลยอ่ะ สมแล้วที่แม่ ให้ติปไป200ให้เขาไปซื้อโทรศัพท์คุณผู้ชม มานะคะ อร่อยที่สุดในโลกแล้วมาเจอน้องน่ารักอย่างนี้เด็กอัจฉริยะเนี่ยก็ยำเองและยำอร่อยด้วย แต่บอกว่าจะเก็บเงินไว้ซื้อโทรศัพท์ สามวันนี้เป็นวันหยุดปีใหม่แกมาช่วยเสิร์ฟเนี่ยแกได้เมื่อวานได้ตั้ง300วันนี้ได้จากแม่200
แล้วก็วันที่แล้วก็ได้500แล้วก็เก็บเงินที่โรงเรียนก็ได้อีก900
ได้ซื้อโทรศัพท์เลยเนาะ เก่งมากเลยเนี่ยดูไว้นะเยาวชนไทยทั้งประเทศนะ เด็กคนนี้อายุ14คนนี้13มาช่วยพ่อแม่ทำงานนะ เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะ เป็นเด็กคนอื่นน่ะวันหยุดอย่างเงี้ยไปนั่งเล่นแต่เกมไม่ทำงานเลย คราวนี้เด็กมันทำงานเนี่ย แม่ก็เลยชอบมากเลยให้ทิปไป200คนนี้ให้ทิปไป100แต่เมื่อกี้เขามาจูงฉันน่ะทำปลาหมึกหล่นไปถาดนั่นน่ะโดนหักเงินเดือนไหมวะ
ไม่โดน
ไม่รู้
โดนด่าไหม
โดน
รู้เลย
โดนน้อย
หนูนั่งคิดข้าวอยู่
ฮะ
โดนแหละ
อ๋อดูอยู่
โดนใช่ไหม แล้วเสียใจไหม ไม่เสียใจ
บอสไปโดนไงไม่โดนไม่หักเลยบอสมันเอาเขาไม่หักหรอก ฮะ เขาเดินไปถ่ายรูปอะ
เอาคนกินหนีไปแล้วเหรอ
อืม
เปล่าเขาไปถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปค่ะ
มึงก็เดินไปตามเขาเดี๋ยวก็หนีไป ไปเร็ว ลูกสาว
ไปแล้ว
นะ อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชมมาให้ได้นะคะหาดแม่รำพึงเจ๊แมวซีฟู้ดเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าเขาประหลัดขิกมันจูงกูได้กูจะไปดูว่าประหลัดขิกกันอย่างจูงตรงนี้เลยลูก แม่ลูกเองไม่ได้เยี่ยวก็จะลาดแล้ว สองมือสองมือเดี๋ยวแม่หกล้ม ทำไงวะ
บอสก็เปิ้ลคนละที่เบอร์บอสก็เพิ่มมา
อุ้ย
เดี๋ยวหนูไปล้างมือแป๊บนะครับ
บอสจับดีๆสิ จับคุณแม่ดีๆมันไปเลย
คือฉันลุกเองไม่ได้ไงทีเยี่ยวก็จะลาดแล้ว ไปยุงแม่ไว้อย่าให้หกล้มหกล้มไม่ได้เดี๋ยวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ไม่เคยบิน
จะไปถ่ายประหลัดขิกใหญ่ๆไงอุ้ยถือกระเป๋ามา จูงแม่ไปลูกเดี๋ยวแม่หกล้ม จะเดินไปถ่ายประหลัดขิกให้ อันนี้เดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านเพราะว่าแม่จะเดินขึ้นรถเลยเพราะว่าเยี่ยวแกลาดอ่ะ ใช่ใช่ จะเดินกลับมาไม่ไหวไงเดินขึ้นรถเลยไงไปถ่ายประหลัดขิกแล้วเดินขึ้นรถเลยตากล้องมาถ่าย
แม่ ห่อของ
เดี๋ยวไปถ่ายประหลัดขิกไง แล้วก็เดินขึ้นรถเลยแม่เดินลงมาลำบาก ลุงฉันนั่นเดี๋ยวฉันหกล้ม ลูกเขาเกิดแต่นั้นหกล้มไม่ได้เดี๋ยวฉันเป็นอัมพฤกษ์
แม่จะกลับแล้วนะ
จะมาถ่ายประหลัดขิก
อ๋อนี่ตัวใหญ่ จับดีๆนะลม
เยี่ยวก็จะลาดแล้ว
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น
สะอาดหรือเปล่าอ่ะ
สะอาด
เราทำได้ทำได้เลยทำได้จริงไม่อ้อยอิงไม่ชักช้าจำให้มั่น 11 มกราคมเข้าคูหาเลือกตั้งทุกท่านโปรดทราบบัตรสีชมพูเลือกนายกโปรดกราบ
นี่มาถ่ายหน้าร้านไหนประหลัดขิกอยู่ไหนชี้เร็ว
นี่ค่ะ
โอ้นี่เองคุณผู้ชม สาธุทำให้ขายดีใช่ไหม
ไปทำงานบริหารและพัฒนา
โอ้โห ตั้งมานานหรือยัง
นานแล้ว
กี่ปี ทำไมมันยังใหม่เอี่ยมอย่างเงี้ย แล้วกลางคืนปิดร้านเราต้องเก็บไหมเดี๋ยวคนมาขโมยหรือตั้งอย่างนี้เลย ไม่มีคนขโมยเลย
ใช่ค่ะแล้วก็โอ้โห
นี่ค่ะร้านเจ๊แมวซีฟู้ดอยู่ตรงนี้ เนี่ยก็จะโชว์ของดูเป็นเพิงหมาแงแต่อร่อยชิบหาย ส้มตำก็อร่อยอาหารอร่อยมากนี่ป้ายอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวดูเบอร์โทรก่อน
นี่คุณผู้ชม ป้ายนี่เห็นไหม ร้านเจ๊แมวซีฟู้ดเปิดทุกวันนะ8 โมงเช้าถึง4 ทุ่มส้มตำมีแล้วแกเอาอาหารเนี่ยมาโชว์จากทะเลเลยเนี่ยแล้วครัวอยู่ข้างในดูเป็นเพิงหมาแง่เนี้ยแต่ว่าอร่อย อร่อยที่สุดในโลกเจ๊แมวโชว์ตัวหน่อย นี่ค่ะ นี่คนนี้ลูกสาวนางคนนี้หลานนาง
นี่หลานสาวนะลูกสาวหลานสาว
นางพูดขาด้วยเธอ
นะก็อันนั้นลูกสาวอันนี้หลานสาวค่ะ
แล้วเธออยากได้ลูกสาวและลูกชายจุงฉันอีกขนมกลม
จะได้ลูกชาย <laughs> อันนี้ปูค่ะแม่ปูไปเลย
เนี่ยสดๆเลย
ตักมาได้เลย
อร่อยมากต้องมิชลินต้องเข้าคะแนนเต็ม10ให้10โอ้โหเนี่ยสดๆของเป็นทุกอย่างปลากระพงเขา
กุ้งก็เป็น ของเป็นทุกอย่าง ใช่
ตัวยักษ์เลย380แล้วแต่พวกนี้ชั่งกิโลขายนี่
นี่ กั้งหอยหวานเป็นก็มี
หอยหวานเป็นเมื่อกี้โอ้โหกับกั้งสดๆเลยอ่ะ
ปลาก็ใช้
อันนี้ชั่งกิโลขายแล้วก็ทำ
ปลาเป็นปลาหนูก็ใช้เป็น
นี่ปลาอะไร
ปลากระพงที่เมื่อกี้ทอด
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย
ต้องใช้ปลาเป็นจ้ะ
380 อร่อยมากสดมากมาที่นี่เลยเจ๊แมวซีฟู้ดโทร 0918712484 หาดแม่ลำพึงอยู่กลางหาดอย่างนี้ แล้วก็เปิดทุกวัน8โมงเช้าถึง4ทุ่มมาได้เลยนะถ้าสมมุติมานั่งที่โต๊ะนะสั่งอาหารเป็นพันไม่คิดค่านั่ง แต่ถ้าคุณไปซื้อร้านอื่นมากิน แล้วไม่กินร้านเขาคิดนะคะ คนละ30 บาทเพราะเขาก็ต้องลงทุนจ้างลูกน้อง นะอ่ะเจ๊แมว แนะนำหน่อยโทรเบอร์อะไรเพจ
ร้านเจ๊แมวนะคะ เบอร์โทร 0863360807 แล้วก็อีกเบอร์ 0918712484 ลงสี่แยกกระพงเลี้ยวมาได้เลยค่ะ แล้วก็จะถึงประมาณ3 โล 4 โลถึงแล้วค่ะ
หาดแม่ลำพึงนี่อยู่จังหวัดระยองนะคะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะเอาถ่ายตรงนี้เลย และจบตรงนี้ ไปสวัสดีคุณผู้ชม